สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้คือวันนี้นะคะจ๋าบอกเพื่อนๆไว้ว่าจ๋าจะมาสรุปนะคะ แนวทางตัวเลขเนาะว่าจัดอันดับนะคะมาแรงเนาะอันดับหนึ่ง สอง สามนะคะประมาณห้านะห้าอันดับห้าตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนนะคะคลิปนี้เนาะจ๋าจัดทำขึ้นเนาะเพราะ จ๋าจะสรุปตัวเลขจากความฝันก่อนนะคะ ส่วนมากนะคะที่เพื่อนๆฝันได้เนาะก็จะเป็นประมาณว่า ฝันเห็นเป็นตัวเลขอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแม้แต่ตัวจ๋าเองจ๋าก็ฝันเห็นเป็นตัวเลขเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะจ๋ามาสรุปเลขความฝันไว้ก่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกลับ เข้าไปนะคะ ติดตามช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดแฟนเพจได้ที่ทาง Facebook เนาะซึ่ง ที่จ๋าอยากให้เพื่อนๆติดตามไว้ทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางแฟนเพจเพราะนะคะว่า ทางบางครั้งนะคะ แนวทางจ๋าอาจจะลงเฉพาะทางเพจ หรือบางครั้งอาจจะลงเฉพาะทาง YouTube ถ้าหากว่า ชุดนี้ทาง YouTube เขาไม่อนุมัตินะคะ ให้ลงจ๋าก็จะเอาไปลงทางเพจเนาะซึ่งยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามเอาไว้ด้วยเผื่อว่าแนวทางอ่ะมันจะ สวนทางกันนะคะสวนทางแบบว่าอาอาจจะเป็นชุดที่จ๋าออก ฝากให้ทางเพจนะคะ อาจจะออกนะคะ แต่ทาง YouTube อาจจะไม่ได้ฝากไว้นะคะก็อาจจะทำให้เพื่อนๆพลาดไปนะคะก่อนอื่นนะคะ ก็แฟนเพจของจ๋าเนาะเพจของจ๋าก็จะมีรูปป่าข้าวนะคะ อยู่ข้างหลังแล้วก็น้องหมานะคะ อันเนี้ย คือเพจจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ เข้าไปเพจปลอมจ๋าไม่ไม่รับผิดชอบนะคะอ่ะมาดูฝันแรกนะคะ ซึ่งฝันนี้เองเนาะ ที่จ๋าเคยลงไว้นั่นแหละเออแล้วคราวเนี้ย ก็เอามาย้ำอีกว่ามันเป็นฝันเกี่ยวกับตัวเลขเนาะก็ฝันนะคะว่ามีคนแก่ใส่ชุดไทยสวยมากนะคะ มากอดแล้วก็มากระซิบข้างหูเราว่าอ่า อยากได้โชคอะให้ไปขอที่ทะเลนะคะ ซึ่งก็ยังมีแอดอยู่หนึ่งท่านนะคะแอดทะเลใจนะคะ ก็คือว่าสาวนั้นก็เลยไปขอนะคะ ขอโชคจากแอดทะเลใจเผื่อว่าแอดทะเลใจจะให้โชคนะคะเขาบอกว่างวดนี้จะมีเบิ้ลซึ่ง งวดนี้จะมีเบิ้ลนั่นก็คือ แอดทะเลใจเขาให้มาเนาะเลขเบิ้ลงวดนี้ให้มาเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งส่วนนะคะเลขเบิ้ลของจ๋าสองเจ็ดเจ็ดนะที่จ๋า เล่าความฝันไว้นะคะว่าที่จ๋าฝันเห็นน้องไอซ์สารวัตรที่เป็น ทีมข่าวของอมรินทร์ทีวีนะคะพาไปที่ศาลแม่ตะเคียนแล้วก็เออเรื่องราวเยอะแยะเลยนะคะแล้วจ๋าได้พูดเลขไปแค่ครั้งเดียวนะคะจ๋าบอกว่าจ๋าจะบอกแค่ครั้งเดียวก็คือว่าอ่า มีคนแก่มาบอกนะคะ หลังจากที่ไปดูลำบนศาลนะคะศาลแม่ตะเคียนแล้วอ่ะเขาบอกว่าสองเจ็ดเจ็ดอืม อันเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆไว้เนาะคือแอดทะเลอ่ะเขาให้เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดมันตัวเดียวกันนะคะผิดแค่ตัวหน้าเนาะอ่าตัวหน้ามันต่างกันแค่นิดนึงนะคะก็ทำให้อาจจะทำให้เพื่อนๆแบบ <laughs> ลังเลก็ได้นะคะ ซึ่งก็ติดไว้เนาะติดไว้เอาไว้ลุ้นกันอ่ะฝันต่อมานะคะบอกว่าฝันเหยียบขี้ไก่เปื้อนเท้าไปหมดเลยนะคะแล้วก็ฝันต่อมาว่ามีคนบอกเลขออกเก้าศูนย์ อ่ะซึ่งฝันเนี้ยนะคะเหยียบขี้ไก่แล้วก็ฝันว่ามีคนบอกเลขออกเก้าศูนย์ส่วนนะคะอีกหนึ่งท่านก็บอกว่า ฝันนะคะว่าเขียนเลขใส่กระดาษซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปนะคะเลขศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ ฝันตอนประมาณตีสองอันเนี้ยมันมันก็เป็นฝันที่แบบมาทำนองเดียวกันมาทำนองเดียวกันแล้วก็แบบว่ามันจะมาให้โชคไงอ่ะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อันนี้จะไม่ได้ฟันธงว่าต้องมานะคะอันนี้ก็คือว่าจะมาให้โชคหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เออประมาณนี้นะคะอ่ะ ซึ่ง อ่าฝันต่อมานะคะเอาเอาแบบรวบๆเลยนะคะเขาเพราะว่าหลายท่านบอกว่าไม่ต้องเอาน้ำมาได้ไหมเอาเอาเนื้อเนื้ออ่ะเอาเนื้อเนื้อนะคะแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่รู้ที่มานะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะอ่ะฝันต่อมาบอกว่า เดี๋ยว <coughs> เจ็บคอนะคะอ่ะฝันต่อมาเขาบอกว่าฝันเห็นทะเบียนรถ ฝันเห็นเลขทะเบียนรถนะคะซึ่งอ่าฝันแบบนี้มักจะถูกหวยนะคะ อ่าซึ่งก็ บางท่านเนาะฝันอ่ะมันอาจจะแม่นแม่นจริงๆนะคะบางท่านอ่ะอาจจะได้โชคแบบแม่นๆเลยนะคะก็ลองลุ้นดูส่วนท่านนี้ฝันนะคะว่าอ่าเห็นเลขทะเบียนรถส่วนมากนะคะมักจะชอบถูกหวยถ้าฝันประเภทนี้นะคะทะเบียนรถนั่นก็คือศูนย์สามแปดศูนย์เพื่อนๆตัดตัดเลยนะคะตัดเล่นเลยนะคะศูนย์สามแปดศูนย์ก็ศูนย์สามแปดแล้วก็สามแปดศูนย์เนาะแล้วก็ศูนย์สามสามแปดแล้วก็แปดศูนย์อ๋ออันเนี้ยเพื่อนๆลองนะคะต้องลองลุ้นเพราะว่า มันก็ตัวเลขนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ ซึ่งจ๋าก็อยากฝากไว้นะคะ อ่าซึ่ง หลายท่านนะคะถามจ๋ามาว่า เคยจ๋าเคยฝันอ่าได้ตัวเลขแล้วถูกไหมนะคะถูกนะคะค่อนข้างที่จะบ่อยถ้าฝันได้ตัวเลขนะ อ่ะ บางครั้งอ่ะถ้าจ๋าฝันได้งวดนี้นะคะงวดนี้ไม่ออกมันจะออกงวดหน้าแต่จ๋าไม่ไม่เคยจำแล้วก็ไม่เคยตามนะคะอ่ะฝันต่อมานะคะ อ่าสำหรับฝันนี้เนาะเขาฝันว่า แล้วเขาเขาได้มาเล่าให้ฟังเนาะบอกว่าฝันเห็นนางตานีบอกหวยนะคะ เลขที่บอกนั่นก็คือศูนย์แปดสองกับหนึ่งแปดสองฝันตอนประมาณตีสามตีสี่นะคะประมาณนี้เนาะฝันเขาบอกว่าแม่นยังไงเขาบอกว่านะคะ ผลก็ออกตามฝันนี้เลยอ่าศูนย์แปดสองกับหนึ่งแปดสองเนาะก็ก็ก็ลองลุ้นนะคะต้องลองลุ้นเพราะว่า จ๋าเองบางทีจ๋าก็เออยังยังชอบนะคะบางฝันเนาะแล้วก็อีกหนึ่งฝันนะคะมาจากทางบ้านเลยทางบ้านเขา อ่าส่งข้อความมาให้เนาะบอกว่ามีเด็กอ่ะเด็กเด็กเขาเห็นเลขบนไอติมก็มาบอกเราว่าเห็นเลขบนบนไอติมใช่ไหมอ่ะเสร็จตกกลางคืนนะคะน้องเขาก็ฝันอีกว่าฝันเห็นพระหนึ่งองค์กับแม่ชีหนึ่งองค์แล้วแม่ชีอ่ะมาบอกเด็กนะคะบอกไว้ว่าอย่าลืมนะคะบอกว่าอย่าลืมซื้อนะแปดหนึ่งอันเนี้ยไม่แน่นะเออเพราะว่า บางครั้งอ่ะ มันฝันอ่ะเด็กเนาะอาจจะให้โชคก็ได้นะคะเด็กเขาก็มาเล่าให้แม่ค้าฟังอีกเหมือนเดิมนะอืมก็ลองลองดูนะคะเผื่อว่า อาจจะเป็นเรื่องราวความฝันที่มาให้โชคก็เป็นได้นะคะ อ่ะฝันต่อมานะคะฝันเนาะว่าเห็นนะคะเลขลอยมาศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดนะคะอันนี้ฝันเห็นเป็นตัวเลยลอยมาสีดำนะคะตัวเลขอ่ะจะเป็นสีดำเนาะจะมาไหมเราก็ต้องลุ้นดูอ่ะฝันอีกหนึ่งฝันอันนี้จะเยอะหน่อยนะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆฟังเรื่องราวความฝันแล้วชอบเรื่องราวไหนก็เอาไปลุ้นเลยนะคะฝันว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์แปดเก้านะคะในฝันซื้อลอตเตอรี่เนาะแต่ถูกข้างเคียงศูนย์เก้าศูนย์แต่ว่าอ่าในฝันอะ ฝันว่ามันออกศูนย์แปดเก้าไงเออแต่ว่าแปดเก้างวดนี้ดังมากนะคะคือว่ามันเป็นเลขมงคลนะคะที่หลายคนจับตามองว่าเลขมงคลอ่ะมันจะมานะงวดนี้ เพราะว่าอ่าเลขมงคลนะคะส่วนมากมันจะมาเกี่ยวข้องกับกับเนื่องในวันสำคัญนะคะสำคัญ ที่เยอะๆนะคะจริงๆเลยอันนี้จะขอคำนวณโอ้ต้องขออภัยนะคะเสียงไก่ดังนะคะ ตื่นแล้วนะคะก็ยังปลุกไม่รู้จะปลุกอะไรนักหนานะคะ อ่าสำหรับนะคะ ฝันต่อมาเนาะ อ่าบอกไว้นะคะว่า เมื่อคืนก่อนเนาะสวดมนต์นะคะแล้วเข้านอนขอพรนะคะว่าขอให้ฝันเห็นเลขสามตัวซึ่งหลังจากที่ขอไปนะคะก็ได้มาหกตัวเลยนะคะก็คือว่าได้สามตัวนะสามคู่นะคะสองตัวสามคู่นะคะได้มาหกตัวนั่นก็คือสามห้า สองห้า ห้าแปดนะคะอ่าคู่ท้ายไม่แน่ใจนะคะว่าห้าแปดหรือหกแปดนะคะแต่เน้นสองห้าซึ่งอ่า หลายท่านนะคะอาจจะบอกก็ได้นะคะว่าเออจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ลองลุ้นดูนะลองลุ้นดูนะคะเผื่อว่าบางบางท่านฝันแม่นบางท่านฝันไม่แม่นเพราะว่าจ๋าก็ไม่รู้นะคะว่าท่านไหนที่ฝันแม่นนะคะแต่ว่าให้แนวทางมาจ๋าก็เออจัดให้นะอ่าต่อมาที่ว่าฝันแม่นนะคะนั่นก็คือฝันของแม่น้ำหนึ่งนะคะแม่น้ำหนึ่งฝันว่ามีคนให้เงินมาหกร้อยยี่สิบสี่บาท อ่ะก็ตีไปเลยหกสองสี่ซึ่งรัฐบาลจ๋าได้มาแล้วนะคะสองสี่สี่สองเนาะเพราะว่า อ่า ก็ตอนแรกอะก็ไม่คิดว่าจะเป็นหวยตรงกับแม่น้ำหนึ่งไงแล้วคราวเนี้ยไปซื้อลอตเตอรี่มาก็เพิ่งมาเห็นโพสต์ของแม่น้ำหนึ่งนะคะก็เลยเออเป็นเลขตัวเดียวกันแล้วก็เลยเอ่อจัดมาจัดมาแล้วก็เลยโอ้ดีใจนะคะโล่งคือว่าได้ได้มาครองแล้วนะคะ อ่ะ หลายท่านนะคะถามมาเหมือนกันว่าอ่ะแล้วที่จ๋าฝันอะฝันได้เยอะนะคะอ่าจริงนะคะจ๋าแนวทางฝันของจ๋าจ๋าได้เยอะจริงๆ ซึ่ง เลขฝันของจ๋าเนาะที่ฝันได้ก็ฝันเห็นแม่ตะเคียน อ่าของนครสวรรค์น่ะอยู่ๆก็ฝันเนาะจ๋าก็ไม่ได้ภาวนาไม่นึกนึกถึงอะไรนะคะแต่จ๋าฝันเนาะตอนนั้นน่ะจ๋าฝันได้นะคะเลขอ่า สองสามนะคะได้สองสาม อ่ะต่อมานะคะที่จ๋าฝันว่าได้เลขเดียวกับแม่น้ำหนึ่งนั่นก็คือจ๋าฝันว่าแม่น้ำหนึ่งเขียนเลขให้เนาะสองสี่นะคะสองสี่เนาะก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะอ่าแล้วพอมานอนบ้านได้คืนแรกนะคะคือหลังจากกลับมากรุงเทพก็มานอนที่บ้านได้คืนแรกเนาะ ฝันเลยนะคะฝันว่าอ่าที่ว่าได้ไป อ่าที่กับน้องไอซ์อ่ะ น้องไอซ์สารวัตรอ่ะนะคะ ก็ได้เลขมาสามตัวนั่นก็คือสองเจ็ดเจ็ดไม่รู้ว่าจะมาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะงวดนี้ก็ยังไงก็ติดไว้เอาไว้ลุ้นกันดูสำหรับวันนี้นอกจากก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมตัวเลขทุกตัวเลขนะคะแล้วก็ที่มาทุกที่มาเนาะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวจ๋าเองสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ